สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมปัญโญทั้งเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ
พุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา อา ราปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อาราหันตานันจะเตเช นะ ราคังปันธามิสัพพโส สัพเพ